สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้เสื้อเขา ตัดไว้ใส่ทำงานเนาะ แต่ว่าเขาผสมกับเนื้อผ้าค่ะ ผสมกับเนื้อผ้าเป็นลายถักนางแบบจะเป็นของญี่ปุ่นค่ะ ทีนี้ว่า ด้วยถักจะเป็นดอกเล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆคอกลมผ่าหน้าเนาะผ่าหน้า อันนี้พอถักออกมาแล้วสวยดีนะคะ เราก็จะทำแบบของเขาก็ได้ โดยที่ว่าเราไปให้ช่างตัดเสื้อผ้านะคะ ใส่ไอตัวเนื้อผ้าที่แขนนี้ เราก็ถักด้านหน้าเนาะด้านหน้า หรือเราจะทำทั้งตัวก็ได้ จะทำเป็นแขนสั้นหรือแขนสี่ส่วนนี้ก็ได้นะคะ หรือแขนยาวก็ได้ จะเอาลายดอกแบบเขาทั้งตัวเลยก็ได้ หรือจะผสมกันก็ได้ค่ะ ถ้าบุผาแนะนำถ้าเกิดว่าตัวแขนนี่นะคะ เราจะเป็นถักหมดนะ เป็นถักหมด เราก็ ตรงดอกมันเนี่ยค่ะ ตรงดอก เราก็มาปิดสักตรงปลายแขน ตรงปลายแขน ตรงกลางแขนนะคะ ตรงหัวไหล่นี่หน่อยหนึ่งคือระหว่างเนี่ยค่ะ ก็เป็นโซ่ก็ได้ ทำแบบให้มันมีแบบไอ้นี่บ้างก็ได้ค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะเป็นผืนเหมือนกันหมดเลยนะทั้งตัว แต่ตอนนี้ถ้าเป็นของฝรั่งอะค่ะ เขาจะผสมกัน ผสมกัน เดี๋ยวเรามาดูลายกันนะคะ ลายนี้มันขยายมากกว่านี้มันแตกนะคะ เพราะภาพมาถ่ายมาจากทีวี ตัวนี้ไม่มี pattern นะคะ มาจากแบบของต่างประเทศ ไม่มี pattern แต่ว่าลายเป็นลายที่ไม่ยากค่ะ ต่อดอกเล็กๆ เป็นต่อดอกสี่เหลี่ยมเนาะ ต่อดอกสี่เหลี่ยม ก็อยู่ที่เพื่อนว่าจะไปประยุกต์เอาทำตามแบบไหนนะ จะทำเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดู ลายกันค่ะ อันนี้บุผาจะใช้ไหมพรมถัก ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวนี้คือแบบของไหมพรมนะเนี่ยค่ะ กับฝ่ามือ ของไหมพรมก็จะ ใหญ่หน่อย แต่ว่าเพื่อนใช้ไหมซัมเมอร์ถักก็จะสวยนะคะ แนะนำ ถ้าเป็นไปได้ใช้ไหมซัมเมอร์เลยก็ได้ค่ะ ไหมซัมเมอร์เบอร์16เบอร์20ก็ได้ อันนี้ของบุผาตัวนี้นะคะ จะใช้ไหมพรมถักให้ดูเป็นตัวอย่างจะได้เห็นชัดเจนนะคะ จะได้เห็นชัดเจน อันนี้ขึ้นต้นด้วยโซ่6นะคะ บุผาใช้เข็มเบอร์ 1.3 นะ เพราะต้องการให้ลายมันละเอียด ใช้เข็มเบอร์ 1.3 ไหมพรมเส้นเล็กนะคะ ไหมพรมเส้นเล็กตามตัวอย่างนี้นะ ถ้าเสื้อตัวนี้ถ้าทำทั้งตัวค่ะ ก็ไหมประมาณ ถ้าแขนยาวก็ประมาณ4ม้วนนะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาเท่าไหร่ เพราะลายนี้มันจะหนานิดนึงนะคะ โซ่6นะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่6 แล้วก็ทำเป็นตัว X นะคะ12ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12นะคะแล้วก็มาเชื่อม อันนี้ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ โซ่สี่นะคะพันหัวเข็มพันหัวเข็มนะคะ ลงตรงในช่องนี้นะ เราจะต้องได้10มัน12ใช่ไหมคะจะต้องได้12กลีบนี่นะคะ ในช่องหนึ่งอะค่ะในช่องหนึ่งจะต้องได้3หลักนะแล้วก็รวบ โซ่3แล้วก็มาช่องที่2นะคะนี่นะคะมาโซ่ที่2ที่เราทำไว้12หลักนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นดึง พันหัวเข็มดึงสองขยักนะคะ เพราะให้ต้องการให้หลักมันยาวหน่อย นี่นะ1 2 3โซ่3นะคะลงในช่องนี้นะ ดึงไหมเป็น2ขยักนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งดึงไหม2ขยัก โซ่ระหว่างกลีบดอกนะคะโซ่3นะ เราถักวนไปต้องได้12กลีบนะคะ12อัน นะคะต้องได้12นี่นะคะ โซ่3พันหัวเข็ม สีนี้สดมาก <laughs> แต่ใส่สวยนะคะสีสดๆเนี่ยบ้านเราจะใส่สีสดๆนะคะ จะถักต่อดอกไปก็ได้ค่ะ แต่ดอกเล็กๆนี่แนะนำใช้ไหม summer นะคะไหม summer จะสวยมันจะสวยมันจะคงทนมากกว่าไหมพรม แต่ว่าถ้าเพื่อนจะถักเร็วๆให้เสร็จไวค่ะก็ใช้ไหมพรมก็ได้ สำหรับผู้สูงอายุเนาะบางทีสายตามองไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะสายตาไม่ดี ก็ใช้ไหมพรมถักได้ ถ้าไหมพรมที่ราคาดีๆมันก็สวยนะคะ แต่มันจะร้อนหน่อยนะบ้านเรามันหน้าร้อน บ้านเรามันจะร้อน แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะมันอากาศเย็นๆอ่ะเขาใส่ได้เลย โซ่3นะคะถักไปดูตามมือไปนะคะ แต่ลายนี้มันไม่ได้ยากค่ะมันไม่ได้ยาก คือเป็นลายที่ง่ายๆแต่ว่าถักออกมาแล้วสวยอยู่ค่ะ เราก็มาต่อนะต่อกับเนื้อผ้าอะไรก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราทำเป็นผืนก็ได้นะเราก็ไปแต่งเอา ก็มีของบุปผาไม่ได้ทำจนเสร็จเข้าตัวจนเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ทำจนเสร็จ 100% นะอันนี้มาทำแบบให้ดูแค่นั้นเอง แบบลายมันนะคะว่าทำยังไง คือเป็นตัวอย่างดอกมันแบบเสื้อตัวเนี้ย ขั้นตอนทำดอกเนี่ยทำยังไงแต่ว่าไม่ได้สอน ถึงขั้นจนจบนะคะ ถ้าหลายคนเข้ามาดูต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ อันนี้โซ่3จะลืม โซ่3นะคะ อันนี้ก็จะหลากหลายลายของบุปผาก็จะหลากหลายค่ะก็จะเยอะก็จะแบบเสื้อก็จะเยอะหน่อยสวยๆทั้งนั้นเลยจากต่างประเทศนะ แต่ทีนี้หลายคนอาจจะอุ้ยไม่ต้องมานั่งแกะเองอย่างเงี้ยค่ะบุปผาก็มาแกะลายให้ แต่ว่าเพื่อนถักแล้วก็จะเข้าตรงเข้าตัวหรือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ต้องศึกษาเอาเนาะแต่คลิปมีเยอะอยู่ค่ะมีคลิปสอนกันเยอะอยู่ บุปผาก็ยังไม่ได้ชำนาญขนาดที่แบบอันนี้เนาะ อันนี้โซ่ ตรงที่จะต่อกันนะคะโซ่1เพราะตะกี้เราโซ่3ใช่ไหมคะ ต่อกัน นะคะ พันหัวเข็มก็จะเป็น นับก่อนนะ2 4 6 8 10 12ต้องได้12นะคะเพราะเราจะทำเป็น4มุมเลยต้องเป็นจำเป็นต้อง12ตรงนี้โซ่5โซ่5รอบไปก่อนนะคะ ส่วนตัวที่มุมอะค่ะเป็นโซ่8นะ โซ่8ค่ะ มันจะ4มุม แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5ให้ได้2ช่อง แล้วก็มามุมเลยค่ะอันนี้โซ่8โซ่8 1 2 3 4 5โซ่5 1 2 3 4 5 4 5นี่นะคะ แล้วก็โซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แล้วก็โซ่8ตรงมุมอะค่ะเป็นโซ่8อันนี้นะคะโซ่2ตะกี้โซ่5ใช่ไหมคะโซ่2ตรงที่ชนนะแล้วก็พันหัวเข็ม นะคะ เนี่ยนะ เป็นแบบนี้ ตอนนี้มาโซ่5โซ่5นะคะปักตรงนี้ แล้วก็มาทำพันหัวเข็มทำหลัก5หลักนะคะ ลงในช่อง นี้ หลักนี้ดึง2ขยักนะคะดึง2ขยัก5หลักนะคะ5หลัก โซ่3แล้วก็มา5หลัก พันหัวเข็ม5หลัก บางทีถักลืมดูมือ <laughs> ลืมดูมือกับโทรศัพท์ พอตรงนี้นะคะชนนี่นะเกี่ยว นะคะ จะเป็นมุมนี้ แล้วก็โซ่5บางทีภาพมันจะเบลอนะคะมันไม่ชัดนะมาจากของเขาก็ไม่ชัด บุพาแตกภาพไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ่ายมาคือต้นฉบับอะ มันมาคงมาหลายทอดเนาะไม่ชัด แล้วถ่ายเราเปิดทีวีแล้วเราถ่ายเอาจากทีวีอะค่ะ มันก็เลยไม่ค่อย บางภาพเพื่อนบอกว่าอุ๊ยทำไมไม่ชัดเลยค่ะ ของต่างประเทศเขาจะโชว์แบบนะคะแต่เขาไม่โชว์วิธีถัก เขาจะมีแบบเสื้อโครเชต์เยอะอยู่ค่ะ บุภาก็ไปเอาจากของเขามานั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนมีแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะหลายคนอาจจะดูได้ดูเป็นนะ ก็เอาเท่าที่แต่ละคนสะดวกแล้วกันค่ะ เพราะแต่ของบุภาเนี่ยไม่ได้สอนทำจนเสร็จเรียบร้อย part 1 part 2 part 3อะไรเหมือนของคนอื่นนะคะ ด้วยที่ว่าเวลาเราที่จะถักเสร็จเป็นตัวค่ะมันน้อย เวลาไม่มี นี่นะคะมาเกี่ยว ในสองมุมทีนี้เราเหลือสองมุมเราจะต้องไปต่อนะ ถักออกมาแล้วก็สวยนะคะเนี่ยสวยนะ อันนี้ 5 หลักนะคะ คือสอนพวกนี้ ถ้าท่านมาใหม่ก็ต้อง ฟังให้จบนะคะ เพราะบางทีถ้าฟังไม่จบอย่างเงี้ยค่ะมันจะยังทำไม่ได้นะ แต่ถ้าทำลายได้แล้วก็ต่อกันไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้อยู่ ลักษณะการต่อดอกก็ต่อเหมือนคอกระเช้าค่ะ อันนี้โซ่หนึ่งนะคะมุมที่เราจะต้องต่อแต่กี้เป็นโซ่สามใช่ไหมคะนี่นะ พอเราจะต่อโซ่หนึ่ง ที่เราเกี่ยวมันก็ตื่นนับไว้เป็นอันนี้เราก็มา5หลัก พอดีบุปผาพักร้อนอยู่ค่ะพักร้อนก็เหมือนไม่ได้พักโทรศัพท์เข้าทั้งวัน ก็เลยอัดคลิปไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ ยังได้น้อยอยู่ เดี๋ยวมีโน่นมีนี่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้อัด อันนี้โซ่สองนะคะโซ่สองที่เราจะมาเชื่อม ตรงนี้ มันโซ่ห้าใช่ไหมคะเวลาเราต่อใช้โซ่สอง แบบอาจจะไม่ตามเหมือนแบบเป๊ะนะก็จะมีเหลื่อมนิดๆหน่อยๆ เพราะบางทีแตกดูหมดแตกลายดูทั้งหมดมองไม่เห็นค่ะ แต่ว่ามันน่าจะประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ว่าลายดอกอันนี้บุพภาว่าสวยนะ ลายสวยค่ะ คือลายเนี้ยผู้สูงอายุใส่ก็จะโอเคนะ ถักใส่สีขาวสีอะไร มันจะหนานิดหนึ่ง และเป็นลายที่ถักง่ายค่ะถักง่าย อันนี้5หลัก มันไม่กี่รอบเองค่ะลายอันเนี้ยไม่กี่รอบ ดอกหนึ่งอ่ะดอกมันจะไม่ใหญ่มากนะคะอันนี้ไหมพรมนะแต่ถ้าไหมซัมเมอร์มันจะเล็กกว่านี้นะคะดอกมันจะเล็กกว่านี้นะ อันนี้เป็นไหมพรมมันใหญ่ๆหน่อย อันนี้ชนตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยเสร็จแล้ว แล้วเราก็ตัดไหม อันนี้จะไม่ใช้เวลานานเท่าไหร่เพราะว่า แบบมันลายมันน้อยเนาะลายมันน้อย เวลาเราเก็บไหมนะคะก็เก็บซ่อนนะคะตามโซ่เนี่ย ใช้เข็มหัวเล็กนะคะเวลาเก็บไหมนะ คือถ้าไหมพรมมันจะไม่ค่อยเคลื่อนเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไหม ซัมเมอร์เนี่ยเราต้องตัดยาวนิดนึง แล้วก็เกี่ยวไปให้ได้เยอะหน่อย เพราะไม่งั้นมันคายมันเด้งค่ะมันเด้งหลุดออก พอเราใส่ไปอย่างเงี้ยมันจะสังเกตว่ามันจะหลุด พอหลุดทีนี้มันจะ ดึงกันได้หมดเนาะ เนี่ยค่ะก็จะสวย นี่นะคะ สวยอยู่นะถ้ารีดออกมาก็จะเรียบกริบเลยนะคะรีดออกมาก็จะสวยนะ จะไม่เหมือนแบบซะทีเดียว ตรงที่รอยต่อ นะคะ บุปผาไม่ได้ต่อ4ดอกให้ดูนะไม่ได้ต่อ4ดอกให้ดู ถ้าต่อ4ดอกมันก็จะเป็นมุมที่จะรอยต่อนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะสวยอยู่ พอเรารีดมันก็จะสวยเองค่ะแต่อันเนี้ยสวยอยู่นะบุปผาว่าสวยอยู่ เนี่ยค่ะแบบก็อยู่ที่ว่าเราจะไปแต่งเอานะแต่อันนี้เป็นผ่าหน้ามันจะง่ายนะคะ มีน้องคนนึงถามมาว่า หนูถักหกเหลี่ยม แล้วใช้ผ่าหน้ามันจะยากนิดนึงนะคะถ้าเป็นหกเหลี่ยม มันก็จะต้องมาใช้โซ่เสริมเอาใช้โซ่เสริมหรือใช้ดอกเล็กๆเสริมแต่ถ้าเป็น ผ่าหน้าอย่างเงี้ยค่ะแนะนำให้ใช้ดอกเป็นสี่เหลี่ยมมันจะง่ายนะเวลาเข้าตัวเวลาเข้า เวลาทำตัวอย่างเงี้ยค่ะจะง่ายหน่อย เนี่ยค่ะ เป็นสาบเขาก็สาบออกมาทำเป็นติดกระดุมนะ ติดกระดุมก็เรียบร้อยนะคะอันนี้ใส่ทำงานได้เลยนะคะหรือหลายคนทำขายผ่านเว็บได้นะอันนี้ใส่ทำงานใส่เป็นสาวออฟฟิศได้ถ้าเราไปตัดผสมกับเนื้อผ้าค่ะมันก็จะสวย แต่ถ้าเรา ไม่อยากจะไปเพราะเดี๋ยวนี้ช่างหายากนะช่างตัดเสื้อผ้าเนี่ยหายาก พอหายากอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ มันจะหา คนทำลำบากอะตอนเนี้ย แล้วตัดก็จะแพง ทีนี้ว่าเราก็จะทำเป็นทั้งตัวก็ได้ค่ะถ้าต่อแขนก็ต่อดอกออกมาต่อดอกออกมานะตรงไหล่เนี่ยค่ะต่อทำแขนออกมา จะทำแขนยาวก็ได้นะคะผ่านหน้าแบบนี้ก็ได้ก็สวยอยู่ค่ะก็สวยอยู่ อันนี้นะชายเขาจะไม่ยาวมากนะสังเกตว่าชายเสื้อไม่ยาวมาก ใส่ผู้สูงอายุก็ได้วัยรุ่นก็ใส่ได้ ใส่เป็นเสื้อคลุมอะค่ะใส่เป็นเสื้อคลุมใส่เสื้อยืดข้างในอะก็เปิดกระดุมก็ใส่ได้ใส่ทำงานใส่อะไรได้ ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะเรียบๆแต่ว่าหรูอยู่นะ สวยหรูอยู่ค่ะแต่ว่าด้วยอันนี้มันถ่ายมาไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะคะเพื่อนก็แคปไว้ ลายนี้ลายไม่ยากค่ะไปทำต่ออย่างอื่นได้เนาะมาให้เพื่อนดูค่ะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะอันนี้บุผาไม่ได้ทำต่อให้ดูถึง3ดอก4ดอกนะ ลองดูค่ะ ลองดูว่าถ้าเป็นแบบง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะเราไปผสมผสานทำตัวออกมามันก็จะสวย พอไปรีดมันก็จะเรียบ มันก็จะเรียบ เวลารีดให้รีดจากข้างหลังนะคะรีดจากข้างหลังด้านนี้นะ ด้านหน้าไม่ต้องไปรีดมันนะคะแต่มันจะเรียบมันจะได้มีลาย จะมีลายที่เราถักอยู่ให้เรารีดจากข้างหลังถ้าเป็นไหมพรมก็ฉีดชุบน้ำนิดนึงแล้วก็รีดค่ะมันก็จะเรียบข้างหน้ามันก็จะเรียบเองเรียบจากข้างหลังนะคะอันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า เวลารีดนะคะมันก็จะเรียบถ้าไหมพรมมารีดครั้งเดียวรีดแล้วจบเลยหลังจากนั้นซักมันก็จะอยู่ตัวค่ะจะอยู่ตัว อยู่ก็เราก็ซักลงน้ำยาปรับผ้านุ่มเอาได้ค่ะ นะคะเอามาฝากกัน ง่ายๆนะ เข้าตัวเข้าคอเข้าแขนต้องไปศึกษาเองนะคะอันนี้ไปศึกษาเอานะ อันนี้ก็คือทำลายแค่นั้นเองค่ะมาฝากไว้ อีกคลิปหนึ่งนะคะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ